กรรมการหอการค้าไทย ท่านรองประธานกรรมการคณะกรรมการคณะผู้บริหาร ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะเราก็ไม่เคยได้ต้อนรับผู้บริหารภาคเอกชน จังหวัดเรางานที่ผ่านมา ในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วก็เป็นปีสุดท้าย ทำให้ ความท้าทายของพวกเราตอนนี้ในระดับในระดับประเทศเนี่ยหรือที่ท่านเห็นผมไปเดินอยู่ตามแหล่งบำบัดสิ่งปฏิกูลนะไม่ใช่อะไรฮะไม่ใช่ว่าสาธารณสุขก็รณรงค์ต่อเนื่อง อีกอันหนึ่งก็คือพอสุข ทุกคนมีดัชนี ความชุ่มของไข่พยาธินี่เขาก็คิดเป็นแสนเหมือนกันนะฮะก็สำหรับเรื่องเศรษฐกิจครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะผมเองเป็น สมาคมโดยระบบสายการบังคับบัญชาอยู่แล้วแต่เรื่องเศรษฐกิจนี่ต้องเหมือนกับเล่นฟุตบอลก็คือมา สมบัติให้ท่านได้มานั่งอธิบายนะครับนี่คือกระแสตอบรับก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะความมุ่งมั่นนะครับเราก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในเป็นสับเซตหนึ่งในเรื่องของวาระภาวะในเรื่องของพื้นที่ประมาณ5 ล้านไร่เศษนั้นเนี่ย ศรีสะเกษอาจ จะดีกว่าอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็คิดว่าเรา ร่วมกับทางหอการค้าศรีสะเกษเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับแล้วก็เรื่องของโคนี่ก็ทราบว่าแต่ว่าปีนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น19นะเพิ่งประกาศมาไม่กี่วันเนี่ยเป็น19
บริหารระดับ จังหวัดนะครับขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณนะผู้บริหารระดับสูง ของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจนถึงคนปัจจุบันนะ แน่นอนที่นี่ไม่มีใครไม่รู้จักพี่วิทยานะฮะเป็นตำนานอันหนึ่งนะที่สร้างไว้ วันนี้นะครับเราได้พบผู้นำตัวจริงนะท่านผู้ว่า วัฒนาจริงๆครับขอบคุณครับท่านกรเกียรติ
ครับในค้าจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษและผู้แทนเกษตรกรนะครับ โดยได้รับความกรุณาจากท่านโคเนื้อในการพัฒนาความรู้และทักษะส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรผู้ประกอบการของจังหวัดศรีสะเกษให้สามารถผลิตโคเนื้อที่มีคุณภาพครบวงจรนะครับ สำคัญก็ส่งเสริมความร่วมมือของเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ งานวิจัยในโลจิสติกส์และนวัตกรรมต่างๆเพื่อลดต้นทุน6ท่านจะได้ยืนนะครับขึ้นแล้วก็ได้โชว์นะครับพี่ๆสื่อมวลชนก็จะได้บันทึกภาพนะครับความร่วมมือนี้นะครับ ร่วมมือ บันทึกข้อตกลงนะครับโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อแบบครบวงจรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ต่อจากนี้การขอแสดงความยินดีนะครับกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้วตำบลสวายอำเภอปรางกู่นะครับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรครับขอบคุณท่านวัฒนาให้กับท่านวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษแทนความขอบคุณ ในกิจกรรมทั้งมวลนะครับ คุณนะครับถือว่าท่านทางหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษได้มีกิจกรรมดีๆนะครับ ทางหอการค้าไทยท่านก็ได้ชื่นชมนะครับกับ
รับรองได้ไม่เคยปล่อยเอาทุกลูกเลยครับ เขาจะคำนวณออกมาหรอก
ตอนปลูกก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง
มันสุกบ่
ครับ เพราะว่าเขาจะกินของแล้วก็ครับ
เปลือกบาง ทำไมมันขาว
จะไม่กินนึกว่ามันเน่า แต่นี่แหละ คนซื้อทุเรียน
ก็ซื้อเป็นใช่ไหม
เขาจะซื้อนี้ก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกคนสวนเขาจะไม่มาขายเขาเก็บไว้ให้น้องกิน เป็นชีวิต
รายการไปด้วยกันมันไม่มีใคร ตอนเย็นอยู่สีลำดวนสีลำดวน
คืออะไรนะมันมีความเป็น body คืออะไร body ก็คือเหมือนกินน้ำเปล่ากับนม รายวันได้ เกิดรายปี แล้วถ้าเป็นบำเหน็จบำนาญก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรมันก็จะผสมผสานกันไป ใช่ไหมฮะมันต้องเอารายได้มาจูงใจ คนสมัยนี้ ไม่เสียแล้วเรียนให้นะผลจากการความร่วมมือนะครับ
ตัวนี้จะเป็นคั่วกลาง
กลางนะเอากลางๆก่อนนะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะปึ๊บ
มันเวลาเราขอโทษนะครับ เวลาเราทานเราต้องสูบ
มีแก้วหนึ่งไม่ได้
มีหลายๆ
ครับจากที่โลละ400มาเป็นโรบัสต้าเอามาขายเพิ่มขึ้น10 เท่าครับ